สวัสดีครับ ผมนายประเสริฐสุทธิปิยานนท์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Complete Electrical Solution หรือเรียกย่อๆว่าบริษัท CES นะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่เราดำเนินการธุรกิจเป็นปีที่ 23 แล้วนะครับ ก็ถ้าถามถึงเรื่องของ Sustainability นะครับ ในส่วนขององค์กรเราเองนั้นเราให้ความสำคัญกับเรื่องของ Sustainability เป็นเวลา 10 กว่าปีแล้วครับ โดยเรานำเสนอในเรื่องของ Solution นะครับ เรื่องของการที่จะเล็งเห็น Sustainability ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงาน ในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ต่างๆ ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับยกตัวอย่างเช่นระบบ BMS หรือ Building Management System นะครับ คือเป็นระบบที่บริหารจัดการโครงการนะครับในส่วนตัวอาคารทั้งหมดนะครับ หรืออย่างระบบ Guest Room Management System นะครับ ก็คือระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานในส่วนของตัวห้องพักแขกนะครับ ในส่วนของตัวโรงแรมนะครับ การเล็งเห็นถึง Sustainability นั้นมุมมองไม่เพียงเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในเรื่องของสังคม รวมไปถึงในเรื่องของส่วนที่เป็นเรื่องของทางเศรษฐศาสตร์และทางเศรษฐกิจนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเล็งเห็นว่าการผลักดัน Sustainability ด้วยองค์กรองค์กรเดียวเนี่ยย่อมได้ประสิทธิภาพที่น้อย ฉะนั้นเนี่ยเราถึงอยากที่จะผลักดันเรื่องนี้ร่วมกับ Stakeholder ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวลูกค้ารวมถึง Supplier แล้วก็พันธมิตรทางธุรกิจนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เองนะครับ เราก็ได้รับรางวัลปีนี้นะครับจากทาง Schneider Electric ในเรื่องของการที่จะสร้าง Sustainability เป็นรางวัลเรื่องของ Sustainability Impact นะครับ โดยเราได้ทำการร่วมมือกับในส่วนของตัวลูกค้า โรงแรมโครงการหนึ่งนะครับ ร่วมถึงกับทาง Schneider Electric นะครับในการผลักดัน Solution ในการประหยัดพลังงาน รวมถึงให้แขกที่มาพักในห้องพักได้มีส่วนร่วมในเรื่องของการทำ Sustainability ปกติในห้องพักแขกอาจจะมีการกดปรับค่าอุณหภูมิ ซึ่งอาจจะมีการใช้อุณหภูมิที่กินพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ เราพัฒนา Solution ทำเป็น Energy Display นะครับ แขกสามารถที่จะเห็นค่าอุณหภูมิ รวมถึงค่า CO2 ที่ใช้นะครับ เห็นถึงพลังงานที่ใช้ และสุดท้ายเนี่ยแขกสามารถที่มีส่วนร่วมในการที่จะกดในเรื่องของกดปุ่มที่เป็นปุ่ม Eco นะครับ ซึ่งกดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะเป็นการช่วยประหยัดพลังงานนะครับ เราเห็นว่าในส่วนนี้เองน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ การที่จะดึงในส่วนของ Stakeholder ที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งลูกค้าที่เข้ามาพักบริการในโรงแรม ให้สามารถมีส่วนร่วมในเรื่องของการสร้าง Sustainability ทั้งสำหรับปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ ครับก็อันนี้เราหวังว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับในการที่จะส่งเสริมเรื่อง Sustainability แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาโครงการอื่นๆ ต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณครับ